นี้เป็นกรรมะนิโรธาคาไม่นีปฏิปทาปฏิปทาดับกรรมคนจะดับกรรมได้ต้องเข้าใจก่อนว่ากรรมคืออะไรรู้จักมันก่อนและรู้ว่าเรากำลังเข้าไปยึดมันยมทราบแล้วว่ากรรมคือรูปเวทนาสัญญาสังขารรูปเรายึดไหมว่าเป็นเราใช่ไหม เพราะเรากาลังยึดว่ารูปเป็นเราสัตว์ทั้งหลายกาลังยึดว่ารูปเป็นเรากาลังยึดว่าเวทนาสัญญาสังขารเป็นเรากรรมจึงดีขึ้นเราคือก้อนกรรมเลยดังนั้นเราจะพ้นจากกรรมได้อย่างไงเพราะว่าเรากับตัวมันคือตัวเดียวกันเพราะเราเข้าไปพอใจไปเพลินไปอยากไปยึดมันดังนั้นวิธีเข้าถึงการดับกรรมจึงเป็นวิธีที่เข้าไปถอนความยึดใน สี่ธาตุนี้เข้าไปถอนความยึดมั่นในกรรมว่ากรรมไม่ใช่เราดังนั้นเมื่อกรรมคือตัวสี่ธาตุคือรูปเวทนาสัญญาสังขารพระเจ้าบอกรูปไม่ใช่ของเธอเวทนาไม่ใช่ของเธอสัญญาสังขารไม่ใช่ของเธอก็คือปฏิเสธว่าสิ่งนี้ไม่ใช่ของเราเพราะอะไรขณะที่สิ่งนี้ดับไปเช่นยกตัวอย่างเมื่อรูปยังไม่แตกทำลาย ทุกเกิดมาดับไปสุขเกิดมาดับไปขณะที่สุขดับไปทุกดับไปคือเวทนาดับไปนั้นเราไม่ได้ดับไปตามมันเรายังรู้อยู่ว่าสิ่งนั้นหายไปแล้วสัญญาความจำเกิดขึ้นมาแล้วสัญญาหายไปเราก็รู้อยู่ว่ามันหายไปดังนั้นแสดงว่าผู้ที่สังเกตสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วหายไปเนี่ยผู้สังเกตกับสิ่งนั้นไม่ใช่ตัวเดียวกัน นี่คือสิ่งที่พระศาสดาต้องการชี้ให้เราเห็นว่าสิ่งนี้ไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราเพราะขณะที่มันหายไปนั้นเราไม่ได้หายไปตามมันนะไม่ได้แตกสลายไปตามมันอย่างนี้ดังนั้นเมื่อกรรำไม่ใช่เราแล้วเราถอนอุปทานจากกรรมได้ในการทั้งสี่อราหาันต์ทั้งหลายจึงไม่มีกันทั้งสี่ก็ไม่มีกรรมอราหันต์จึงไม่ต้องรับกรรมเพราะไม่มีกรรม เพราะไม่มีขันสีที่วิญญาณเข้าไปรับรู้และในขันสีเมื่อถอนออกได้แล้วพระอรหันต์ก็จะเข้าใจว่าวิญญาณก็ไม่ใช่อีกเหมือนกันเพราะวิญญาณที่เข้าไปตั้งอาศัยในขันทั้งสี่เมื่อขันทั้งสี่ดับไปวิญญาณก็จะดับไปด้วยเพราะมันอิงอาศัยกันเกิดขึ้นถ้านามรูปดับวิญญาณก็จะดับถ้าวิญญาณดับนามรูปก็จะดับผู้ที่เข้าไปรู้ถ้าดับ สิ่งที่ถูกรู้ก็ไม่มีธรรมชาติทั้งสี่มันก็มีอยู่แต่ถ้าจิตไม่เข้าไปรับรู้ธรรมธาตุนั้นก็เท่ากับไม่มีจิตเข้ามาตั้งอาศัยในลมหายใจวิทนาสัญญาสังขารธาตุก็มีอยู่แต่เมื่อจิตไม่เข้าไปรับรู้ก็เท่ากับว่าธรรมธาตุนั้นมันไม่มนะีเวลามันเข้าไปรู้สัญญาขันเช่นโยมหลุดไปคิดจิต มันลืมลมหายใจแล้วขณะนั้นถ้ากระลมไม่มีวายโยธาไม่มีทั้งที่มันก็นั่งหายใจเข้าหายใจออกอยู่เข้าใจไหมผู้เจ้าจึงบอกขณะนั้นวิญญาณเนี่ยออกจากกายเธอไปแล้วนเซียววินาทีนั้นเราไม่มีวิญญาณกายเราไม่มีวิญญาณคลองพระองค์จึงเปรียบว่าถ้าเธอจิตหลุดจากกายเมื่อไหร่เนี่ยเปรียบเหมือนเพชฌฆาต เอาดาบฟันคอเธอขาดแล้วขนาดนั้นตายไปแล้วหน่อยหนึ่งจิตมีการเกิดดับอยู่ในธรรมธาตุทั้งสอยู่ตลอดเวลาจิตไม่ได้อยู่กับกายตลอดยีบสี่ชั่วโมงเดี๋ยวออกเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกเดี๋ยวเข้าตลอดนะนี่เป็นความจริงที่พระพุเจ้าพยายามค่อยๆอ,อธิบายเพราะจิตเป็นของละเอียดมันจึงจับได้ยากก็เลยต้องมีอุบายวิธีว่า จะทำยังไงให้สังเกตรู้จักจิตได้ก็คือต้องเอามาอยู่กับที่ที่หนึ่งที่ที่หนึ่งที่ควรอยู่คืออะไรลมหายใจเพราะมันมีตลอดโยมจะได้ยินได้กลิน่นได้เห็นบางครั้งก็ไม่ได้เห็นเพราะหลับตาอุดหูไม่ได้ยินแต่ลมหายใจมีตลอดใครไม่หายใจก็ดังนั้นอานาปานสติเป็นสิ่งที่เลิศมาก พระศาสดาสังเกตเห็นสิ่งที่มีอยู่ตลอดในรูปธาตุงั้นเอาจิตมาตั้งไว้นี่เลยอนาปาหลุดเมื่อไหร่ปุ๊บรู้ตัวทันทีอ๋อลืมลมแล้วน,นี่เป็นอย่างนี้ทีนี้เมื่อเรารู้จักกรรมแล้วเนี่ยเราก็อะไะเราจะพ้นจากกรรมได้แล้วเพื่อให้เห็นว่ากรรมไม่ใช่เราก็คือขันธ์สีไม่ใช่เราเมื่อเราถอนอุปทา,านจาก กันทั้งสี่และจากวิญญาณได้แล้วรวมเป็นห้ากันนะระบบของกรรมก็ไม่มีระบบนี้ทำงานด้วยการที่วิญญาณขันหนึ่งเข้าไปตั้งอาศัยในสี่ธาตุระบบนี้เรียกว่าสังคตธ,ธรรมธรรมชาติที่ถูกปรุงแต่งได้คือเกิดปรากฏเสื่อมปรากฏเมื่อตั้งอยู่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏขณะที่วิญญาณ เข้าไปตั้งอยู่ในธรมนธรมธาตุใดธรรมธาตุหนึ่งไม่มีความคงที่จะมีความเปลี่ยนแปลงอยู่ในนั้นตลอดเวลาเหมือนวิญญาณเข้ามาตั้งอาศัยในร่างกายเราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไหมมีเพราะขณะที่ร่างวิญญาณเข้ามาตั้งอาศัยในร่างกายผมก็งอกไปเรื่อยๆหนังก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆทุกอนุทุกเวลาทุกนาทีทุกชั่วโมงนะ เราจึงเดินไปสู่การเสื่อมและการแตกสลายการเปลี่ยนแปลงมีอยู่ในระบบธรรมชาติทั่วโลกธาตุหมดไม่มีอะไรหยุดนิ่งพระองค์จึงเรียกระบบสังคตะาว่าเป็นความไม่คงที่ดังนั้นระบบธรรมชาติทั้ง5นี้เป็นความไม่คงที่หรือเรียกว่าสังคตธ,ธรรมธรรมชาติที่ถูกปรุงแต่งได้เมื่อมันมีความไม่คงที่ ในที่สุดของการเปลี่ยนแปลงและความไม่คงที่นั่นคือแตกสลายหรือดับหรือเรียกว่านิโรธมีคนถามพระศาสดาว่าคำว่านิโรธนิโรธหมายถึงนิโรธแห่งอะไรพระเจ้าค่ะคือความดับความดับหมายถึงความดับแห่งอะไรพระองค์บอกว่าหมายถึงความดับแห่งรูปแห่งเวทนาแห่งสัญญาแห่งสังขารแห่งวิญญาณดังนั้นธรรมชาติทั้ง5นี้ นอกจากเสื่อมสลายแปลเปลี่ยนได้แล้วที่สุดของมันคือดับไปได้ธรรมชาติทั้งห้านี้ก็มีนามสี่ตัวมีรูปหนึ่งรูปก็มีสี่ประเภทคือดินน้ำไฟลมดินคือส่วนของแข็งน้ำส่วนของเหลวไฟคือตัวความร้อนความอบอุ่นในร่างกายและลมบาบโยธาต ลมที่พัดไปมานามธรรมมีสี่ตัวเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณเป็นนามไม่ใช่รูปนี่แบ่งกลุ่มอย่างนี้เวลาแบ่งในเรื่องของการทำงานวิญญาณเป็นธรรมธาตุที่ไปตั้งอาศัยในรูปและนามอีกสามตัวพระศัสดาอุปมาเปรียบเหมือนแสงที่ส่องมา เข้าทางหน้าต่างทางทิศตะวันออกถามสาวกว่าแสงจะปรากฏที <t> ่ไหนสาวกบอกปรากฏที่ฝาเรือนด้านทิศตะวันตกผู้เจ้าบอกถูกต้องพระศาสดาบอกถ้าฝาเรือนไม่มีล่ะสาวกบอกแสงจะไปปรากฏที่ดินพระศาสนาบอกว่าถ้าดินไม่มีล่ะสาวกบอกว่าแสงจะไปปรากฏที่น้ําพระองค์บอกว่าถ้าน้ําไม่มีล่ะสาวกบอกว่าแสงย่อมไม่ปรากฏผู้เจ้าบอกถูกต้อง วิญญาณเปรียบเหมือนแสงมีเพราะนามรูปนามรูปสี่ธาตุนี้เป็นเหมือนฉากที่รับแสงทําให้เรารู้ว่าอ๋อมีแสงมาส่องตรงฝาเรือนละอ๋อมีแสงไปส่องในดินส่องในน้ำน,นี่คืออุปมาการเกิดขึ้นแห่งวิญญาณกับนามรูปอาศัยกันและกันในการเกิดขึ้นอย่างนี้ดังนั้นถ้าธรรมธาตุใดธรรมธาตุหนึ่งแตกสลายดับไปอีกธรรมธาตุหนึ่งก็จะแตกสลายไปด้วย องค์ประกอบของทั้งสองท่านนี้ล้วนเป็นองค์ประกอบที่ไม่เที่ยงวิญญาณก็เกิดดับนามรูปก็เกิดดับองค์ประกอบที่ไม่เที่ยงมาประกอบกันเข้าเพราะองค์บอกว่าสิ่งที่เกิดจากองค์ประกอบที่ไม่เที่ยงจะเป็นของเที่ยงได้อย่างไรพัสสะวิญญาณเข้ามาสู่ครองแห่งจักสู่โสตะก็คือการมากระทบกันทำให้เกิดวิญญาณกับนามรูปขึ้นมา ยิงอาศัยกันพระศาสดาจึงบอกว่าเวทนาอันเกิดจากผัสสะหรือสัมผัสเป็นเหตุตัณหาที่เกิดตามมาอุปาทานภพชาติชรามล้วนเป็นของไม่เที่ยงทั้งหมดเลยธรรมธาตุเหล่านี้ที่อาศัยผัสสะเป็นเหตุเกิดก็ล้วนเป็นของไม่เที่ยงเพราะองค์ประกอบของผัสสะเองก็ไม่เที่ยงเห็นไหนี่พู้เจ้าพยายามแจกแจงแจกแจง ให้เรารู้จักธรรมธาตุที่เป็นตัวเราของเราทีนี้เรารู้จักกรรมแล้วว่ากรรมมันคือตัวสี่ธาตุนะที่วิญญาณเข้าไปรับรู้เหตุเกิดของกรรมคือผัสสะวิญญาณเข้าไปกระทบกรรมมีขึ้นหรือขันธ์สี่มีขึ้นหรือเรียกว่าเป็นการก้าวลงแห่งนามรูปหรือเรียกว่าการเป็นการปรากฏขึ้นของนามรูป ปรากฏขึ้นในความรู้ของจิตเพราะจิตเข้าไปกระทบหรือไปรับรู้นะเป็นอย่างนี้ดังนั้นวิธีในการดับกรรมพระองค์ก็บอกให้กระจายกระจายวิญญาณกนามรูปออกมาเราต้องกระจายทั้งสี่ขันถ้าเรากระจายสี่ขันได้เป็นอหรหันเลยแต่ยังกระจายได้ไม่หมดนะมันยังยึดยังพอใจอยู่เอาทํำยังไงอะ พระศาสดาบอกถ้างั้นเอาวิญญาณมาตั้งในขันขันเดียวก่อนแล้วกระจายอีก3ามขันนั่นคือการละความเพลินละนันทิเวลาจิตไปรับรู้สัญญารับรู้สังขารรับรู้เวทนากระจายมันออกนี่คือการกระจายผัสสะเป็นปฏิปทาที่สะดวกสบายต่อการเข้ามรรผลนิีพานหรือเรารับรู้มาแล้วก็สักแต่ว่ารู้รู้มาแล้วก็วาง รู้มาแล้วก็วางแล้วตั้งจิตอยู่กับปัจจุบันนี่ทำแค่นี้ผัสสะจะถูกกระจายออกตลอดเวลากรรมจะถูกดับไปตลอดเวลาเลยสร้างกรรมใหม่ไม่ได้พอสร้างกรรมใหม่ปุ๊บพักเดียวดับพักเดียวดับนี่คือปฏิปทาเพื่อการดับไม่เหลือแห่งกรรมทีนี้เชื่อมต่อไปอีกนิดนึง พระองค์อุปมาเดียวกันว่าพบพบเปรียบเหมือนผืนนาวิญญาณเปรียบเหมือนเมล็ดพืชผืนน,นาคือขันสี่เมื่อกี้อันนี้ก็ผืนนานและวิญญาณก็เปรียบอุปมาเดียวกันอีกวิญญาณปลิวตกลงไปในผืนนาชื่อว่ามีพบแสดงว่าพบกับกรรมก็คืออันเดียวกันถูกต้องไหมอีกพระสูตรหนึ่งพระองค์ก็เชื่อมไป เรื่องของวิญญาณทิติว่าฐานที่ตั้งของวิญญาณนั้นมี4อย่างดังนั้นมเมล็ดพืชปลิวตกลงไปในผืนนาก็จะปลิวตกลงไปในสีน่ธาตุนี้สี่ธาตุนี้จึงเป็นวิญญาณทิติทิติแปลว่าฐานที่ตั้งฐานที่ตั้งวิญญาณหรือเป็นภพหรือเป็นกรรมพูดได้หลายแบบดังนั้นเวลาผู้เจ้าพูดเรื่องภพก็ให้โยงไปถึงเรื่องกรรมได้พูดเรื่องกรรม ก็โยงไปถึงเรื่องพบได้พูดเรื่องวิญญาณทิติก็ให้รู้ว่ามันคือพบและมันคือกรรมเป็นอย่างนี้ดังนั้นแสดงว่าเมื่อกร,รมเกิดพบคือเกิดแล้วใช่ไหมพบก็มีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปกรรมก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปหรือขันธ์ทั้งสี่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเหมือนกันหมดเลยนี่เป็นการเชื่อมธรรมะของพระศาสดาอาศัยพระสูตรนี้ ขยายพระสูตรนี้ขยายพระสูตรนี้ไปเรื่อยๆการดับกรรมแบบของพระศาสดาคืออย่างนี้ปัญญาจะเกิดขึ้นว่ากรรมหรือภพไม่ใช่ของเราหรือขันทั้งสีไม่ใช่ของเรานี้เป็นการดับกรรมแบบถาวรสิ่งสิ่งหนึ่งซึ่งเข้ามาเพลินพอใจกับบิญญาณและขันธ์ทั้งสีนี้ ในเมื่อขันทั้งสี่และวิญญาณไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของใครแล้วใครเป็นคนเข้ามาใช้ขันห้าใครเป็นคนเข้ามาใช้วิญญาณและขันทั้งสี่ใครเข้ามาพอใจใครเข้ามามีสันทะราคะนันทิตันหาในขันทั้งห้าใครพระศาสดาบัญญัติเรียกมันว่าสัตตะ สัตตาหรือสัตตานังดังนั้นสัตตานังเป็นผู้เข้ามาเพลินพอใจอยากในการทั้ห้าขันห้าคือสังคตะธรรมสิ่งที่เข้ามาเพลินพอใจกับสังคตะก็ต้องไม่ใช่สังคตะระบบใหญ่ๆก็มีแค่สองระบบคือสังคตะกับอสังคตะดังนั้นสิ่งที่เข้ามาเพลินพอใจกับสังคตะมันก็คืออสังคตะ ดังนั้นพวกเราทั้งหลายเนี่ยธรรมธาตุเดิมพวกเราทั้งหลายเป็นอสังคตะคือธรรมชาติที่ไม่ตายแต่มีอวิชาความไม่รู้เป็นเครื่องกัน้นมีความอยากเป็นเครื่องผูกทําให้มาเพลินพอใจกับสังคตะหรือกันท่าขณะที่เรามีอวิชาความไม่รู้และมาเพลินพอใจกับกันท่านี้เราจะถูกบัญญัติว่าสัตตานัง ดังนั้นสัตตาสัตสตาจึงเป็นผู้แล่นไปท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏได้ขันห้าที่ดีบ้างมนุษย์เทวดาได้ขันห้าที่ไม่ดีบ้างนรกกัมเนยเดยชานเปรตวิสัยซึ่งทุกคนเคยได้มาหมดแล้วผู้เจ้าบอกในสังสารวัฏที่ยาวไกลขนาดนี้เคยรวยเคยจนเคยพิการเคยมีความทุกข์มีความสุขมีครบกันมาหมดแล้วดังนั้นมรรคมยงแ หรือคำสอนพระศาสดาทั้งหมดจึงเป็นการสอนเพื่อให้ออกจากความยึดมั่นในสิ่งที่ไม่ใช่เราและกลับเข้ามาสู่ธรรมธาตุเดิมที่เรียกว่าอสังคตะหรือสิ่งสิ่งหนึ่งหรือนิพพานนี่คือความมุ่งหมายของการประพฤติประมาจรย์การประพฤติปฏิบัติเป็นอย่างนี้ดังนั้นกรรมเป็นอย่างนี้สี่ธาตุ ถอนอุปทานด้วยการเห็นว่ามันมีการเกิดการดับมันไม่เที่ยงเพราะมันก็คือขันธ์ทั้งสี่รูปไม่ใช่ของเธอเวทนาไม่ใช่ของเธอสัญญาสังขารไม่ใช่ของเธอนี่เป็นวิธีดับกรรมดังนั้นคนจะดับกรรมด้วยการเอาผ้าขาวมาคุมแล้วสวดมันไกลกันไหมมันไกลกันมากนะอืถ้ามันลดน้ำมนต์ลดสบายดีมันก็ไกลกันนะ ปลุกเสกมาสิ่งเหล่านี้ผู้เจ้าจึงปฏิเสธหมดไงโอ้มันคนละเรื่องเลยนะมันเป็นเรื่องของคนบอดไร้จกักษุเริ่มรู้แล้วว่าบอดจริงๆเป็นคนตาบอดไร้จักสุนะอย่างพระาศาสดาบอกจริงๆก็ไม่รู้เรื่องไม่รู้ซึ่งอัตถะไม่รู้ซึ่งอนัตถะไม่รู้เหตุปัจจัยของการออกจากกรรมอย่างถูกต้องนะนี่เป็นอย่างนี้ ดังนั้นคนที่ไม่เข้าใจในเรื่องกรรมและอยากพ้นจากกรรมอยากหมดกรรมแต่ไม่รู้คำสอนของศาสดา<ๆ>ก็เลยพากันไปดับกรรมโดยวิธีที่ผิดจริงมาตรงนี้ต้องมองเป็นความน่าเห็นใจนะและต้องช่วยให้เขาเนี่ยเดินกลับมาสู่ทางเพราะเขามีทุกข์อยากจะพ้นทุกข์แต่ไปผิดทางถือแผ่นที่ผิดไปถือแผ่นที่ปริปพาชก ยมต้องถือแผนที่ของตถาคตอรันตสัมมาสัมพุทธ,ธาซึ่งเป็นอริยมรรคมีองค์8เป็นทางเดียวเลยไม่มีทางอื่นพระศาสดาบอกและถ้าโยมเข้าใจอย่างนี้โยมก็เข้าใจเรื่องกรรมที่พระเจ้าบอกเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบควรรู้เรื่องนี้ดังนั้นทิฏฐิหรือความเห็นว่ากรรมเกิดจากอิสรบัรดาลพรมบัรดาล ยมจะเข้าใจทันทีว่ามันไม่ใช่ใช่ไหมเพราะว่าเหตุเกิดมันคือผัสสะพระศาสดาบอกว่าถึงใครก็ตามจะมีความเชื่อว่าสุขทุกข์หรือกรรมเกิดจากอิสวนบันดาลพรมบันดาลคนคนนั้นก็ยังต้องอาศัยผัสสะเป็นเหตุอยู่ดีในการที่จะบัญญัติสุขและทุกข์ขึ้นมาเว้นจากผัสสะทั้ง6ประการนี้แล้วสุขทุกข์บัญญัติขึ้นมาไม่ได้ กลับไปสังเกตแล้วกันเวลามีสุขทุกข์ขึ้นมาก่อนสุขเกิดก่อนทุกข์เกิดอะไรเกิดก่อนสังเกตด,ดีๆว่าผัสสะจะเกิดก่อนนะพระศาสดาจึงบอกว่าผัสสะคือทรรมอันเป็นเหตุและสุขทุกข์หรือเวทนาเป็นธรรมที่เกิดมาแต่เหตุเวทนาคือธรรมที่เกิดมาแต่เหตุคือผัสสะผัสสะคือธรรมอันเป็นเหตุให้เกิดขึ้นแห่งเวทนา หลักการนี้เรียกว่าอิทัพปัจจยตาหลักการว่าเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีเพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นที่เราท่องกันอิมัสมิงสติอิทังโหติเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีอิมัสสุปาทาอิทังอุปชติเพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นนะอิมัสมิงอสติอีทังนโหติถ้าสิ่งนี้ไม่มีถ้าภาษาไม่มี เวทนาจะไม่มีเพราะการดับไปห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จริงดับไปใช่ไหมถ้าผัสสะดับเวทนาจะดับดังนั้นใครจะบัญญัติแบบไหนก็ตามผู้เจ้าบอกสัจจะความจริงนี้ก็ยังเป็นความจริงอยู่อย่างนี้ใครจะบูชาไฟก็ตามเมื่อผัสสะกระทบแล้วจะเกิดเวทนาใครจะไม่บูชาไฟก็ตามเมื่อผัสสะกระทบแล้วก็ยังเกิดเวทนานะดังนั้นใครจะนับถือลทัทธิแบบใดก็ตาม ผัสสะก็ยังเป็นเหตุให้เกิดเวทนาอยู่นั่นเองและเวทนาคือหนึ่งในขันธ์ทั้งสี่เวทนาก็คือหนึ่งในกรรมดังนั้นผัสสะก็เป็นเหตุให้เกิดกรรมใช่ไหมดังนั้นใครจะบัญญัติว่ากรรมเกิดจากเทพเจ้าบรรดาลโยมก็จะไม่เชื่อแล้วเพราะเพราะเหตุเกิดมันคือตัวนี้โสราบันจะมีปัญญารู้ทมอันเป็นเหตุและรู้ทมที่เกิดมาแต่เหตุรู้ว่าอะไรเป็นเหตุเกิดของอะไรรู้เรื่องที่ควรรู้แค่นี้โยมเป็นอริยบุคคล ก้าวล่วงพลนปุถุชนภูมิใช่ไหมจิตเข้าสู่สมถตานิยามระบบแห่งความถูกต้องมันคือความถูกต้องมันคือสัจจะที่ไม่มีสมณะพราหมณ์เหล่าใดปฏิเสธได้สมณะพราหมณ์เหล่านั้นจะบูชาไฟก็ตามถามก็ซื่อว่าเวลาสุขทุกเกิดใช่ไหมมาจากอะไรก็จากผัสสะทั้งนั้นสูว่าคนนี้บูชาไฟอยู่แล้วไปเดินห้าง คนนี้กินเจไปเดินห้างคนนี้ไม่กินเจไปเดินห้างคนนี้ไม่บูชาไปเดินห้างทุกคนมีผัสสะกระทบแล้วเกิดพอใจเกิดความอยากทั้งสิน้นได้กลิ่นอาหารมาแล้วอยากกินไหมอยากได้ยินเสียงนินทาฝรั่งพอใจไหมไม่พอใจคนไทยก็ไม่พอใจคนบูชาไฟก็ไม่พอใจคนไม่บูชาไฟก็ไม่พอใจสัจจากความจริงนี้ไม่เกี่ยวเนื่องด้วยลทัทธิ ไม่เกี่ยวเนื่องด้วยชาติตกะกูลไม่เกี่ยวเนื่องด้วยความเป็นคนพานหรือบัณฑิตมั่งมีหรือยากจนมันเสมอกันหมดเทวดาก็เป็นเหมือนเราเดัจสารก็เหมือนเรามนุษย์ก็เหมือนเราอย่าว่าแต่ตระกูลสูงตระกูลต่ำเลยนะเดัะฉานยังเหมือนเลยเทวดายังเหมือนเลยถ้าอายตนะมีมันจะเกิดมีผัสสะ ผัสสะมีจะเกิดมีเวทนาเวทนามีจะมีตัณหาตัณหามีจะมีอุปาทานสิ่งเหล่านี้รวมเรียกว่าปฏิจจสมุปบาททมที่เป็นธรรมชาติอาศัยการเกิดขึ้นไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอย่างนี้ใช่ไหมนั่งท่องปฏิจจะแล้วต้องเข้าใจอย่างนี้การเข้าใจอย่างนี้ชื่อว่าเป็นการแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิคือทําความเข้าใจในสิ่งที่ทรงจําไว้นั้น ว่าเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้มีอะไรมีอะและอะไรมีเพราะอะไรสิ่งนี้สิ่งนี้คืออะไรต้องเข้าใจถ้าเราเข้าใจอย่างเนี้ยเรียกว่าเราแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิหรือความเห็นนะยมกระทํากิจนึ่งด้วยการฟังกระทํากิจนึ่งด้วยความเป็นผูสูตรแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นทําอย่างนี้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม เมื่อโยมแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นไปเรื่อยๆโยมจะรู้ชัดปัญญาวิมุติเจตว,วิมุตจะรู้แล้วว่าอ๋อไอ้หลุดพ้นเป็นยังไงใช่ไหมอ๋อวิญญาณมันเข้าไปจับในขันแต่ละขันนี่ถ้าวิญญาณไม่เข้าไปจับกระจายมันออกอย่างผู้เจ้าให้กระจายผัสสะวิญญาณก็ดับนามรูปก็ดับความว่างๆตรงนี้ที่ไม่มีวิญญาณกับนามรูปพระองค์บอกว่าเอเสวันโตทุกสะสภาวะนั้นเนี่ยคือที่สุดของกองทุก สภาวะนั้นคือความไม่ตายโยมก็เรียกว่าได้คุณสมบัติรู้ชัดปัญญาวิมุเตเจโตวิมุตอันเป็นที่ดับไม่เหลือดังนั้นนี้คือสุตตะนี้คือปัญญาอันเกิดจากสุตตะดังนั้นตัวสุตตะจึงทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในบุคคลคนนั้นในสัตว์นั้นได้แม้จะทุศินมีศิณก็ตามราคากล้า มักโกรธก็ตามฟุง้งซ่านก็ตามสัตว์นั้นจะไปทางจเจริญไม่ไปทางเสื่อมนะโยมมีศีลโยมก็ใช้ขันสี่เป็นตัวปรุงขึ้นมาอ่าเราจะไม่ฆ่าสัตว์เราจะไม่ลักทรัพย์นะคิดนึกปรุงนะเกิดความพอใจจากการไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์โยมทุศิลโยมก็คิดโยมก็หยิบขันห้ามาใช้ใครจะฟุง้งซ่านใครจะโกรธก็คิด โยมจะไปว่าเขาคิดก่อนแล้วนะเดี๋ยวเจอกันโนะยมจะไปสรรเสริญเขาก็คิดก่อนเห็นไหมมันใช้การนึกคิดใช้ขันห้าอยู่ตลอดเวลาเลยดังนั้นพอเรารู้จักขันห้ารู้จักวิธีดับขันห้ารู้จักมันตามที่เป็นจริงนั่นน่ะเรากำลังรู้ชัดนะทำอันเป็นที่ดับไม่เหลือแห่งกรรมแห่งภพแห่งขันทั้งห้าเข้าใจไหมนี่เป็นอย่างนี้ อันนี้วันนี้เข้าใจแล้วก็คือทําซ้ําให้มากให้ชำนานอันนี้เราก็เข้าใจแต่ว่านั่งสมาธิมันก็ันไปเพลินอ๋อก็เข้าใจอยู่นะแต่มันยังไม่ชํานาญมันยังไปอยู่นะก็เลยต้องไปฝึกให้ชํานาญให้มันคล่องให้มันเชื่อจริงๆสร้างอนุสัยเข้าไปใหม่ให้มันเชื่อเพราะมันมันเชื่อแบบเก่ามาเป็นล้านๆปีนะ ยัจะใช้เวลาร0อปีเปลี่ยนความเชื่อก็สุดยอดแล้วดังนั้นเวลานั่งสมาธิมา10ปี20ปีแล้วยังไม่ได้อะไรใจเย็นๆให้มันร้อยปีเลยเพราะมันติดมาเป็นล้านปีให้ร้อปีก็ถือว่าโอ้โหนายแน่มากดังนั้น10ปี20ปีเนี่ยมองเป็นเรื่องธรรมดาให้มันทั้งชีวิตเลยและพระเจ้าจึงบอกว่าบางคนคนบางคนบนรรลุธรรมก่อนตายในการแห่งมรณะหรือว่า ตายไปแล้วระหว่างจะไปได้พบใหม่ปรลินิพานหรือว่าไปได้พบใหม่แต่นึ่งปรลินิพานมีหลายจังหวะมากเลยหรือก่อให้เกิดพบใหม่ไปนิดนึงปรลินิพานก็บอกเนี่ยอันตราปรินิพายีอุปหจารปรลินิพายีาสังขาระสาสังขาระปรินิพายีเป็นอย่างนี้หรือถ้าทําอย่างนี้ไปอย่างแย่ที่สุดก็เป็นอุดทางสโสต,โตอคณิตากามี ไปเกิดในสุทาวาสชั้นที่ห้าไม่น่าเกิดใช่ไหม,ไมอายุมันยาวนั่นถ้าอินรีย์อ่อนดังนั้นเมื่อเปรียบเทียบกับเดรจา,านวิชาเนี่ยโยมรีบทิ้งเลยวันนี้มันไกลกันมากนะเิ้าจึงบอกมันเป็นของปุถุชนนะสัมปนาศีลาศินของพิกุที่เป็นสินที่ว่าด้วยอริยะดังนั้นพระองค์บอกผิดไหมว่าอริยะบุคคลไม่ทําเดรจา,านวิชา ถูกแล้วในมหาจัตตารีสกังเพราะเห็นแล้วว่ามันไม่ใช่มันไม่เกิดประโยชน์มันไม่เป็นไปพร้อมเพื่อน,นิพพานดังนั้นคนบางคนบอกว่าอืเขาทํานิดหน่อยคงไม่เป็นไรเนะก็คือเรื่องของความเห็นไงมันอยู่ที่ความเห็นเปลี่ยนความเห็นผิดได้ปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่ไม่เห็นประโยชน์เหมือนโยมที่อยู่ในศาลาทุกวันนี้มีใครกลับไปก่อกองไฟที่บ้านแล้วก้มลงกราบไหม ไม่มีไม่มีนะแต่บางทีแบบอื่นก็เอานะมันเปลี่ยนรูปแบบไปใช่ไหมเราสกิดไปดูหมอหน่อยนะเอาซะหน่อยนะมันก็ไม่ต่างกับบูชาไฟนะโยมนะมันกลุ่มเดียวกันการบวงสวงสะเดาะเคราะห์ดูเลิกดูยามปลุกเสกรดน้ำมนต์พรมน้ำมนต์กลุ่มเดียวกันหมดเลยกลุ่มวิช,ชาอาชีวะกลุ่มเดัจฉารวิช,ชาเราจะเห็นว่ากับธรรมะที่เป็นโลก,กุตลาละโอ้คนละเรื่องกันเลย นั้นใครมีญาสาโลหิตยังไปนอนในโล่งอยู่ก็ช่วยพาเข้ามานะพาเข้ามารู้จักมัดมือแปดปฏิจสมบาอีทับปัจยยตารู้จักการเข้าถึงความดับไม่เหมือมกันอย่างถูกต้อง